สวัสดีครับผม โอ้โห วันนี้มันร้อนร้อน เฮ้ย อะไรเนี่ย สิวขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษมีสองคำ คำแรกก็คือ pimple อีกรอบหนึ่งนะ pimple แล้วมีคำแสลงด้วยภาษาพูดใช้คำว่า zit ตัว Z นะครับ zit zit เสียงก้องนะครับ zit I have a pimple. I have a zit แสดงว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ แต่นอกจากนี้นะ ถ้าจะบอกว่ามีสิวขึ้นนะครับ หลายจุดด้วยก็เติมตัว s เช่น I have some pimples หรือว่า I have some zits แต่ถ้าเป็นโรคผิวนะครับ มาประจำมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีอาการอักเสบด้วย นั่นจะเรียกว่า acne ซึ่งเป็นสิวที่แบบเต็มหน้าเลยนะ I have acne ไม่ใช่ acne acne คือ acne acne โอ้ทำยังไงดีครับ Alright, so thanks for watching and see you later, alligator. So long. สวัสดีครับ